ครับคู่รัก คู่รักคู่รถ คู่เครือคู่เสือคู่ป่า คู่หอยปูปลา ปลาทังกาปลาทังกีสวัสดีครับผม วันนี้เอาอันนี้เป็นเออเป็น round two นะครับ รอบที่สองไว round two fight เริ่มได้ <laughs> ไม่ใช่ คือเรามาเรามาถ่ายรอบสองพอรอบแรกเราอยู่ไหนนะ เราอยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ก็ อันนี้คือผมเพิ่งถึงหน้าบ้านที่เราเดินไปประจำนะครับ ในหลายๆ อี พี นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมใช้เวลาเดินทางนานมาก นะ จากบ้านกูจากเอ่อที่งานมาบ้านกูนะฮะ นานชิบหายไปชั่วโมง ซ้อนได้ไหมพี่ <laughs> ใครก็ได้ให้กูซ้อนไปหน่อยเฮล หาซ้อนกันหนึ่ง อยากหาซ้อนจริงๆนะ ถ้าหาซ้อนนะก็จะหาซ้อนอยู่ แต่มันมันหาไม่ได้วะ นี่เฮ้ยวันนี้เฮ้ยแบบผมมีแว่นนะเว้ยนี่ไม่ใช่แบบไม่มีแว่นค่อยไม่ได้ใส่ นี่มีแว่นนะเว้ย คือแว่นนะมันดีมากแบบ คือเวลามันเหมือนมันขึ้นเขาเรียกว่าไอจับอะ ไอพวกไอน้ำเนี่ยมันหายมันแบบบุ๊บ บุ๊บ บุ๊บมีไอน้ำปุ๊บหายมีไอน้ำปุ๊บหายแบบ what กูแบบ what อะไรนะ ไอ้เหี้ยมึงทำไปได้ไงวะ มีน้ำแล้วมันหายแบบปุ๊บหายปุ๊บหายอะ แว่นแม่งโคตรแบบว้าว เป็นแว่นราคาประมาณพันสามที่ แม่งโคตรคุ้มอ่ะ ไอ้เหี้ยกันกันไอไม่พอนะคือแบบคือมันเป็นแว่นที่แบบไอมันระเหยแบบไม่ติดรอด้วยไม่พอ ไอ้เหี้ยแม่งกันแสงสีฟ้าโอ้โหไอ้กูแบบ พระเจ้าแว่นแม่งดีไปไหนวะน่ะโอ้โหร้านนี้ต้องบอกต่อนะครับเป็น ร้านที่อยู่เอ่อแถว เอ่ออะไรนะ ลาดกระบังนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะ พาไปรีวิวรีวิวร้านแว่นนะครับ <laughs> อยากจะพาไปรีวิวร้านแว่นมาก เดี๋ยวประมาณอาจจะสักเดือนหนึ่งอะไรผมอาจจะลองแบบไปให้วัดสายตาดูแล้วผมก็แบบ <laughs> เอออาจจะประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนอะไรเงี้ยผมแค่แบบไปวัดสายตาคือไม่ใช่แกล้งนะคือแบบผมอยากจะรีวิวจริงๆเว้ยแม่งมันดีแบบดีมากของจริงต้องบอกต่อผมต้องพาไปดูอะร้านอะ กูจะถ่ายคลิป vlog วันนั้น ให้ดูเลย เดี๋ยวผมต้องหาซื้อไมค์ติดเดี๋ยวประมาณสองเดือนหน้านะผมจะหาซื้อไมค์แบบไมค์ติด ไมค์ติดเสื้ออยู่ กับหูฟังอะไรเงี้ยหูฟังบลูทูธไมค์ติดเสื้ออะไรเงี้ย สักตัวหนึ่ง เพื่อที่เวลาเรา live stream มันจะได้มีเสียงที่มันดีขึ้นด้วย มันก็จะคือคุณภาพ live stream มันจะดีขึ้น ถ้าทุกคนเห็นมัน ขยับก็ต้องขออภัยนะครับกำลังเดินเข้าบ้านนะ นี่หน้าหล่อมาก พอใส่แว่นแล้วหน้าหล่อขึ้นเยอะเลยแบบเชี่ยแบบ taste ดีมากอะพอเราใส่แว่นอะแบบ สวัสดี อืมหล่อว่ะ คนอะไรวะหล่อจังวะ <chuckles> อวยตัวเองชิบหายเลยไอ้เหี้ย สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับ สวัสดีคนดูไม่ทันครับ คนดูเขาไปแล้วครับ <chuckles> ไอ้กูมัวแต่มัวแต่ มัวแต่ชมตัวเองอยู่ คนดูบอกกูไม่ดูมึงชมตัวเองหรอกเหี้ยกูออกไปแล้ว <chuckles> อืม ก็อันนี้ผม ถือว่าผมมาพูดคุยแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีคนทุกคนคือ Express นะครับวันนี้ผมไปทำงาน Express มา สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมไปทำงาน Express เอ่อ Escape Room นะชื่อเต็มๆมัน ก็พูดคุย คอมเมนต์กันได้นะครับถ้าเกิดภาพมันแบบขยับขยับนิดนึงขออภัยนะครับอาจจะมึนหัวเพราะผมกำลังเดินเข้าบ้านนะครับสวัสดีทุกคนคนดูทุกคนนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป แอร์เอ่อ L in real life บ่อยๆนะครับ อ่ะเรามาเล่ากันดีกว่า เรื่องงานเรื่องงานคือวันนี้ผมไปทำงานวันแรกนะครับเป็นเป็นเขาเรียกฝึกงานวันแรกนะครับของ Express Escape Room นะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยข้างในเนี่ย ความเป็น Escape Express นะ มัน ถ้าเราเป็นคนเล่นอ่ะมันสนุกมากเว้ยถ้าเกิดว่าเราได้ไขปริศนาเองอ่ะ แบบว้าวแบบ แม่งคือว้าวมันมากมันเปิดสมองเว้ยคุณมันไม่ได้แบบไม่ได้เปิดมันเปิดสมองแบบโว้ว แบบ เปิดสมองอ่ะเหี้ยแบบ Express มันโอ้ยขออภัยถ้าเกิดมันแสงมันส่องอะไรขออภัยนะนึกเข้าไปอยู่อาจจะมีแบบบ้างๆเล็กน้อยมันเป็น in real life คุณต้องยอมรับนิดนึง คือเป็น อะไรที่แบบพระเจ้ามากอ่ะ เหี้ยแบบโหแล้วคือวันนี้เราไม่ได้เป็นแค่เราต้องไปเหมือนโดนเป็นเด็กรับน้องครับฝึกงานนะครับก็ต้องเข้าไปเล่นอ่าเรามี ที่ที่เซียมรังสิตใช่ไหมเอ้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจะมีหกห้องเป็นเป็นที่ที่พิเศษมาก นะครับสาขาอื่นจะไม่เป็นอย่างนี้ฟิวเจอร์พาร์คจะแบ่งเป็นสองสองสองฝั่งฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องเล็กสามห้องอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องใหญ่สามห้อง แล้วทีนี้ผมก็ไปเล่นห้องเล็กมาก่อนครับสองห้อง พอเล่นห้องเล็กเสร็จแล้วผมก็ไปเล่นห้องใหญ่ นะครับ ห้องหนึ่ง ซึ่งไอ้ห้องเล็กมันมีปัญหาเว้ยมันชิวๆมันขำๆมันแบบมันมี jump scare กันนิดๆหน่อยๆเว้ย get ปะเออแบบให้ตกใจเล่นนิดนึงแล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบ puzzle ง่ายๆมันไม่ยากเว้ย แต่พอเราไปเล่นห้องใหญ่ใช่ปะ ห้องใหญ่ เล่นห้องใหญ่ปุ๊บไอ้เหี้ยแม่ง puzzle แบบอื้อหือปวดหัวมาก puzzle ยากแบบยากอหังการทุกคน puzzle ยากไม่พอนะปริศนาปริศนาอ่ะปริศนายากไม่พอ ไอ้เหี้ยผมคือผมมาบ่นแบบใส่กล้องเลยพี่ไม่ต้องเอาผีมาผีก็คือ เอ็น พี ซี ก็คือแบบ staff เนี่ยเป็นจะเขาเป็นจะเป็นผีเข้าไปอยู่ข้างในครับผมก็บอกพี่ Hello Thank you for watching me and like or share or subscribe for me. You can talk, you can speak uh English or Thai โอเค <laughs> ก็คือแบบว่ามัน มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โฮ พระเจ้า ผีหลอก ไอ้เหี้ย กูบ่นใส่กล้องเลย พี่ พี่ไม่ต้องเอา เอ็น พี ซี มา พี่ไม่ต้องเอาผีมา ผม คือกู ผมไม่ชอบ jump scare ไทยๆอะ กูไม่ชอบ แม่งตกใจ ไอ้เหี้ย แบบบางทีเสียงมัน เสียงมันก็ตกใจแล้ว กูเจอผีอีก ไอ้เหี้ย พี่เขาก็เอาเข้ามา พี่เขาก็แบบ อืม ใส่ผีมาแล่ง แกล้งหลอกกูสนุกเลย ดีนะที่แบบผมดันเป็นพวกตกใจแบบ แค่ตกใจอะ แบบ โอเค ตกใจ รู้เรื่องตกใจ แค่นั้น คือแบบมันไม่ได้ตกใจแบบเวอร์แบบ ว้าย แบบกรี๊ดยังไม่ใช่ ผมไม่ใช่อย่างงี้ ผมเป็นตกใจเงียบ <chuckles> กูตกใจแต่กูเงียบไว้แบบ กูฮึบแบบไม่ให้รู้ว่ากูตกใจอะ <chuckles> คือ คือแบบมัน มันน้อยนะ มันบางที ถ้าบางทีมันตกใจมากๆ มันก็แบบ แบบไม่ได้ตั้งตัวคุณเก็ตเปล่า คือเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจว่า เฮ้ย กูต้องมาเจออย่างเงี้ย ไม่รับ รับมือทันอะ รับมือไม่ทันกูปุ้ง ตายห่าตรงนั้นเลย กูกรี๊ดลั่นแน่ เพราะบางทีอยู่ในบ้านผมก็กรี๊ดแบบ บางทีแบบแม่กับป้ายังถามเลยแบบ "นี่สรุปเป็นชายหรือเป็นตุ๊ด ไอ้เหี้ย กรี๊ดแบบลั่นขนาดนี้" อะไรเงี้ย อันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจจะ เขาเรียกว่าแบบ บุลลีนะ อันนี้คือแบบมัน คือ คือแบบผมไม่ได้ตั้งใจบุลลีจริงๆนะ แต่แบบ คือเขาเรียกว่าไงดีอะ คือทางบ้านผมค่อนข้างที่จะแบบอย่าง อย่างป้าผมไม่เท่าไรเว้ย อย่าง แต่อย่างแม่ผมอะ แม่ผมจะเป็นพวกที่ พวกที่ค่อนข้างที่จะอยากให้ผมมีลูก อืม นะครับ ประมาณนั้น แล้วคือแบบ เออ ก็ กู กูก็ตกใจอะ เก็ตเปล่า ทุกคนตกใจแบบไม่ตั้งตัวแบบ ดังลั่นบ้าน อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มี หรือว่าบางทีมันก็ ถ้าเกิดเตรียมใจอะ ผมก็จะไม่ค่อยเท่าไร ผมก็จะแบบตกใจแบบ เฮ้ย แค่เนี้ย มี รีแอ็ก นิดหนึ่ง รีแอ็ก นิดหนึ่ง เราก็แบบ อืม โอเค เรารู้ เรารับทราบว่าตกใจแค่นั้นเลย <chuckles> แล้วพี่เขาก็แบบโบ โผล่มาบ่อยมาก โผล่บ่อยชิบหาย กูแบบ "พี่เลิกนะ เลิกแกล้งผมขอร้อง กูไหว้" แบบแกล้งกูจังนะ ผมก็เลยแบบ เออ โอเคพี่ เออ ตามสบาย ไอ้เหี้ย แล้วพี่เขาก็โผล่วับ โผล่วับ โผล่วับ โผล่บ่อยแบบ กู พี่ พี่มึงจะโผล่อะไรขนาดนั้นน่ะ เก็ตเปล่า ไอ้เหี้ยแบบ พี่ กูไม่อยากเจอผี ไอ้เหี้ย โผล่มาให้กูจัง ทีนี้กูก็ตกใจเสียงพอแล้ว ไอ้เหี้ย กูเจอพี่ แล้วข้างในมันจะมีพวกเหมือนเนื้อเรื่องอะไรให้เล่น เนื้อเรื่องเราต้อง คือเราต้องตั้งใจฟังเนื้อเรื่อง ต้อง ต้องตั้งใจอ่าน เพราะมันจะชอบมีเหมือนแบบคำใบ้อยู่ที่แบบตามพวกกระดาษ พวกกำแพง พวกนี้ พวกมันจะมีคำใบ้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราต้องช่าง ช่างสังเกตนิดนึง แล้วผมเป็นพนักงานใหม่ คุณปกตินะครับ ห้องเล็กเขาจะให้กำหนดว่าขั้นต่ำคือสองถึงสี่คนโดยประมาณนะ อันนี้คือเขาแนะนำส่วนห้องใหญ่จะเป็นสี่ สี่แล้วถึงสิบคน ไอ้เหี้ยกูเล่นห้องใหญ่คนเดียว คนเดียว สิบเปอร์เซ็นต์ของความจุเต็ม ไอ้ แม่งแบบ สุดยอดไอ้เหี้ยยังจะเอาผีมาให้กูอีกกูก็กราบเลยอะ แต่คือมันมัน มัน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 เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งสำหรับผมนะ ผมสามารถทำเหมือนเป็นพวกเออปริศนาของเขาอะผมสามารถแก้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เว้ย ในห้าสิบนาทีนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์กูแก้คนเดียว กูยังแบบคุณพระ ไอ้เหี้ยเมื่อวานกูนั่งเล่นกันสามคน กูแทบไม่ได้แก้เลยไอ้เหี้ยแก้ยังไม่ถึง ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะเล่นกันสามคนนะมัวอ่านอะวันนี้ผมเล่นคนเดียวได้แปดสิบผมก็คุณพระ พระเจ้า กูทำได้ไง กูแบบไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกัน ไม่อยากจะเชื่อสายตาของเธอ <chuckles> ผมก็แบบโอเค กูยอมรับแล้วกูกูเก่งว่ะน้อง อืม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็ต้องไปอีกนะครับเดี๋ยว ถ้าพรุ่งนี้ผมอาจจะลองคุยกับพี่เอ้ยแบบเฮ้ยพี่ ผมไลฟ์ได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออแบบ คือเป็นการโปรโมทร้านเลยเออ คือเขาเขาโอเค ผมก็อาจจะมากลับมาผมจะมาอาจจะมาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะแบบหลายอย่างคุณ ผมจะพยายามทำคอนเทนต์นะครับช่วงนี้ หรือแบบถ่ายในข้างในได้ผมก็จะถ่ายนะแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูแบบบรรยากาศเลยแบบมีสปง spoil ว่าไป แต่ผมคงไม่ได้ไลฟ์ผมคงถ่ายเป็นคลิป แล้วก็ลง YouTube เอานะ ถึงบ้านแล้วทุกคน ขออนุญาตเจอกันครับ บ๊ายบาย ถึงบ้านแล้ว